เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ดิฉันรุ่งอรุณรุ่งนะคะ ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกค่ะ พอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริงทั้งโลกภายในและก็ภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาชวนคุณผู้ฟังนะคะ เอ่อ เรียกว่าพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับความรักค่ะ วันนี้เอาหนังสือเกี่ยวกับความรัก ชื่อหนังสือว่า The Rule of Love ค่ะ ซึ่งเขาแปลเป็นไทยว่าเป็นคนแบบไหนที่ใครๆใครๆก็รักค่ะ โดยริชาร์ดแทมป้าค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานเขียนที่มี ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านคนทั่วโลกค่ะ แล้วก็หนังสือเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็น International Bestseller ซึ่งพิมพ์ครั้งที่เจ็ดแล้วค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ เขาจะพูดถึง หนึ่งร้อยเจ็ด กฎแห่งความรักค่ะ แล้วก็มิตรภาพที่เป็นสุขในทุกรูปแบบของความสัมพันธ์ ซึ่งเราก็ปฏิเสธนะคะ ไม่ได้ว่าความรักความสัมพันธ์อันยั่งยืนเนี่ย มันช่วยให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสมบูรณ์พูนพร้อมค่ะ มนุษย์จึงจำเป็นที่จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนและก็สังคมจนทำให้เกิดสถานภาพคนรักสามีภรรยาพ่อแม่ลูกญาติพี่น้องแล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงค่ะ หลายคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีเงินทองมากมายแต่ขาดความรักความสัมพันธ์ที่แท้จริงเนี่ยก็ไม่อาจมีความสุขในชีวิตได้เลยค่ะ แต่ว่าหากคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่สดใสเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแล้วก็รักษาความสัมพันธ์กับทุกคนได้เนี่ยหรือมีเพื่อนเพื่อนฝูงมากมายคบใครก็ยั่งยืนยาวนานเนี่ยทนทานต่อแรงเสียดทานของกาลเวลาเนี่ยก็ต้องศึกษาในกฎแห่งความรักค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะที่เราควรศึกษา เออจริงๆแล้วนะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยก็ชอบอ่านหนังสือพวกนี้นะคะ แล้วก็ตั้งใจอ่าน เพราะว่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะ เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะศึกษานะคะในแง่ชีวิตของผู้คนด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จริงๆอะค่ะตัวเองเนี่ยถ้าในเรื่องของครอบครัวอ่าก็อาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของครอบครัวในในเรื่องของชีวิตคู่ที่ผ่านมา ก็เลยอาจจะสนใจในเรื่องของของความสัมพันธ์นะคะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยอาจจะโชคดีในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของเพื่อนนะคะ ในเรื่องของพื้นฐานครอบครัว แล้วก็ ชีวิตที่มีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ดังนั้นก็เลยอยากจะมาเอาเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ซึ่งในหนังสือที่คุณริชาร์ด เทมปราที่เป็นผู้เขียนเนี่ยนะคะ เขาพูดถึงกฎ ที่ว่าด้วยการแสวงหาความรักในเรื่องแรกก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็พูดถึงในเรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยความรักเนี่ยมันต้องเริ่มจากการเป็นตัวของตัวเอง แล้วถ้าหากเราจะมี รักใหม่เนี่ยถ้าแผลเก่ายังไม่หายสนิทก็ไม่ควรที่จะมีรักใหม่นะคะ แล้วก็จริงๆถ้าอยู่กับตัวเองแล้วยังทุกข์ใจเนี่ยก็อย่าหวังว่าจะมีความสุขใน ชีวิตคู่นะคะ แล้วก็ การที่เราจะเจอคนที่ใช่เนี่ยเจอเมื่อไหร่เราก็จะรู้เองค่ะ แล้วให้เขาให้เลือกคนที่ทำให้เราเนี่ยหัวเราะได้ค่ะ ซึ่งจริงๆอะค่ะ เออ เขาบอกเราว่าอย่าทำผิดซ้ำซากค่ะ แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้อง มีขอบเขต แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครได้ด้วยนะคะ ดังนั้นก่อนจะตกล่องป่องชิ้นกับใครเนี่ย เขาบอกว่าควรที่จะดูใจกันให้ข้ามปีเสียก่อนนะคะ อย่าร่วมชีวิตกับคนที่ไม่สนใจในตัวเรา แล้วก็ถ้าหากไม่ไว้ใจกันเนี่ยก็เท่ากับไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แล้วค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาบอกเราว่าจงซื่อสัตย์ในขณะที่เรายังมีโอกาสนะคะ แล้วก็อย่าเอาประสบการณ์เก่าๆเนี่ยมาเหมารวม เพราะว่าชีวิตคู่ที่ดีเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายร่วมกันค่ะ คนที่ไม่รักเราเนี่ยยังไงเขาก็ไม่รักค่ะ ดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยการตัดใจลาด้วยความปราณีเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเวลาเราแสวงหาความรักเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจกฎเหล่านี้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้รับความรักแล้วเจอคนที่ถูกใจแล้วเนี่ย การที่เราจะรักษาความสัมพันธ์ต่อกันให้ดีให้ยั่งยืนเนี่ยมันก็จะมีกฎอยู่หลายๆข้อด้วยกันไม่ว่าเอ่อเราจะต้องทำตัวให้น่ารักด้วยค่ะ คนถึงจะรักเราแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันเพราะอยากอยู่ไม่ใช่จำเป็นต้องอยู่ค่ะ แล้วบางทีเนี่ยเราต้องมีพื้นที่ให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยได้เป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มองข้อบกพร่องของตัวเองบ้างค่ะไม่ใช่ที่จะโทษแต่คนอื่นนะคะนอกจากนี้ค่ะต้องทำตัวให้เราเอ่อน่าเคารพนับถือค่ะสิ่งสำคัญนะคะเมื่อเรามีชีวิตคู่เนี่ย คู่ครองก็ต้องมาก่อนเสมอค่ะอย่าให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนแล้วก็ต้องมองท่าทีให้ออกว่าตอนเนี้ย คู่ของเราเป็นอย่างไรแล้วก็พยายามเป็นวีรบุรุษแล้วก็เป็นวีรสตรีคือเสียสละค่ะ เอ่อนอกจากนี้ต้องยอมรับความแตกต่างค่ะถนอมทุกอย่างที่เหมือนกันไว้หมายความว่าเราควรยอมรับความแตกต่างในคู่ของเราค่ะแล้วก็อย่าดูถูกอย่าเหยียดหยามคู่ชีวิตนะคะ ถ้าคู่ครองอยากได้อะไรเนี่ยบางทีเรา ต้องเสียสละแล้วก็ต้องจัดให้ค่ะ สิ่งสำคัญก็คืออย่ากดกันนานจนข้ามวันค่ะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ควรที่จะเอ่ยปากขอโทษก่อนด้วยค่ะ แล้วก็ชีวิตคู่นี่ไม่ควรมีใครแพ้หรือชนะค่ะ ปัญหาของคู่ของเราก็คือปัญหาของเราด้วยนะคะ แล้วก็อยากคาดหวังว่าจะให้คู่ครองเนี่ยเป็นปูชนียบุคคลค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็ควรรู้ว่าเมื่อไหร่ควรฟังเฉยๆ แล้วก็เมื่อไหร่ควรยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะ สิ่งสำคัญที่ดิฉันเนี่ยมาร์กไว้เลยก็คืออย่าหยุดหล่อ อย่าหยุดสวยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ เอ่อ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนอะค่ะ ผู้เขียนเขาบอกว่าต่างฝ่ายต่างก็อยากให้อีกฝ่ายเนี่ยแต่งองค์ทรงเครื่อง สวยหล่อดึงดูดใจเหมือนตอนที่คบกันใหม่ๆค่ะ อันนี้เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอายุที่มากขึ้นค่ะ เพราะว่าถึงวัยจะเปลี่ยนเนี่ย เราก็ยังดูดีได้ ถ้าหาก เราอยากให้อีกฝ่ายเนี่ยดูแลตัวเองให้สวยเนี่ย เราก็ต้องดูแลตัวเองให้สวยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ไปเรียกร้องอีกฝ่ายโดยไม่หันกลับมามองตัวเองเลย ดังนั้นนะคะ ผู้เขียนบอกว่าการดูแลตัวเองที่ผู้เขียนพูดถึงไม่ได้จำกัดเฉพาะรูปกายภายนอกเท่านั้นค่ะ แต่ยังหมายถึงการวางตัว การพูดจากับคู่ของเราอย่างนุ่มนวล ซุ้มเสียงที่สื่อถึงความรักใคร่นะคะ สิ่งเนี้ย มันเรียกว่าเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจค่ะ ซึ่งอตอนจีบกันใหม่ๆเนี่ยเรามักแต่งองค์ทรงเครื่องให้ดูดีไม่มีที่ติใช่ไหมคะ แต่พอไม่กี่ปีที่ผ่านไปอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลง อาจจะเพราะงานยุ่งลูกเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่ทำให้เราตุ้ยนุ้ยขึ้นน่ะ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้เสียหายตรงไหน ถ้าหากอีกฝ่ายยังรักเราเหมือนเดิม เขาก็จะรู้สึกว่าเรามีเสน่ห์อยู่ดีค่ะ ในแบบที่เป็นของเรา ไม่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ แต่จริงๆอะค่ะ ผู้เขียนเขาบอกว่า อย่าได้ย่ามใจค่ะ คิดอะไรสั้นๆ แค่ว่าฉันหาแฟนได้แล้วก็จบ จากนั้นก็นุ่งกางเกงวอร์มเก่าๆ เสื้อยืดสกปรกสกปรกเดินกระเซาะกระเซิงไปทั่วบ้าน แค่คีบฟันต่อหน้าอีกฝ่ายได้ตามสบาย อันนี้ผู้เขียนเขาบอกนะคะ เรายังต้องมีมาตรฐานความสวยหล่อที่พึงรักษาไว้ค่ะ แล้วก็ต้องมีภารกิจที่ติดค้างอีกฝ่าย นั่นก็คือการดูแลตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์ให้เขาหรือเธอได้ชื่นอกชื่นใจค่ะ ถามหน่อยเถอะค่ะว่ามันยากตรงไหนกับการที่ เราหวีเผ้าหวีผมให้เรียบร้อย เลือกเสื้อผ้าที่เท่สวยสะอาดนะคะ ที่ใส่แล้วเข้ากับบุคลิกรูปร่าง ไม่จำเป็นต้องเวอร์วังอลังการ ไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้าให้ครบเครื่องก็ได้ค่ะ หรือว่าซื้อชุดใหม่มาใส่ออกงานทุกครั้ง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องโกนหนวดโกนเคราให้หน้าเรียมเอี่ยมอ่องอะไรเลย ถ้าคู่ของเราอ่ะชอบแบบนี้ สิ่งสำคัญก็คือการแต่งกายของเราน่ะให้มันหมายถึงการให้ความเคารพต่อความถูกตาต้องใจของคู่ของเรามากกว่าค่ะ ความหมายของคำว่าถูกตาต้องใจก็คือ หมายความว่า ก็เพราะอีกฝ่ายค่ะเป็นคนที่มองเรามากกว่าใครในโลกยังไงล่ะคะนะคะ แต่ในบางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็ควรออกแรงทำตัวสวยหล่อเต็มพิกัดบ้าง ซึ่งก็คงไม่ใช่ตอนเช้าๆที่ชีวิตกำลังวุ่นวาย ผู้เขียนหมายถึงการแต่งตัวเอาใจอีกฝ่ายในโอกาสพิเศษอย่างเช่นงานวันเกิด มื้อพิเศษนอกบ้าน งานเลี้ยง หรืออะไรอื่นๆตามวาระค่ะ แม้ว่าเราจะผ่านพ้นวัยหนุ่มสาวมามากพอควรแล้วนะคะ ก็ให้ทำตัวเหมือนสมัยที่จีบกันใหม่ๆ แล้วก็ต้องเช็คดีกรีความสวยหล่อทันทีที่เดินผ่านกระจกค่ะ เพื่อจะได้มั่นใจว่าอีกฝ่ายไม่เสียหน้า แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ควงเราไปไหนมาไหน หรือแม้แต่จะอยู่ด้วยกันสองคนก็เถอะ สาระสำคัญของการแต่งกายก็คือการให้ความเคารพต่อความถูกตาต้องใจของคู่ครองนั่นเองค่ะ ซึ่งอันเนี้ยข้อเนี้ยดิฉันมาร์คไปเลยนะคะ เพราะโดยส่วนตัวค่ะ เอ่อ ตัวเราเองค่ะก็ยังชอบคนที่เรียกว่าใส่ใจดูแลตัวเองนะคะ คุณผู้ฟังดังนั้นน่ะ อืม สิ่งหนึ่งที่ ที่ตัวดิฉันเนี่ยยึดถือมากๆเลยนะคะ ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาต้องทำตัวเองให้ดูดีก่อนนะ แล้วก็ เอ่อ ดูดีอยู่ในทุกๆสถานการณ์ การแต่งตัวไม่ได้เพื่อใครค่ะ เพื่อตัวเอง แล้วเวลาเราส่องกระจกเนี่ย ก็ขอให้เราชื่นชมตัวเราเองให้ได้ค่ะนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เอ่อ ในหัวข้อของการรักษาความสัมพันธ์ต่อกันเนี่ย นอกจากจะ เอ่อ อย่าหยุดหล่อ อย่าหยุดสวยแล้วเนี่ย ต้องพยายามหาเรื่องดีๆมาชมให้อีกฝ่ายชื่นใจค่ะ แล้วก็อย่าทำตัวเป็นบุพการีของคู่ครองค่ะ คุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็พยายามมีส่วนร่วมในชีวิตของอีกฝ่ายค่ะ ถ้ามีเรื่องหยุมหยิมรำคาญใจก็พยายามให้พูดด้วยอารมณ์ขันค่ะ แล้วก็คู่ครองต้องมองหน้าเราแล้วมีความสุขค่ะ แล้ว เอ่อ บอกให้คู่ครองรู้ถ้าไม่ชอบเพื่อนๆของเขา จริงๆบางทีอะค่ะ เราอาจจะไม่ชอบเพื่อนๆของเขาได้ แต่จำไว้อย่างว่า ถ้าหากเราไม่ชอบเพื่อนๆของเขา คนที่ เรา เอ่อ จริงๆอะ เพื่อนเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะคล้ายๆ จะเป็นคนคล้ายๆเรา ดังนั้นน่ะ ถ้าเขา เขายังคบคนที่ เอ่อ เพื่อนๆของเขาที่เรามองว่าเป็นคนไม่ดี คนเลวเนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาด้วยนะคะว่า อืม คู่ของเราเป็นคนอย่างไรด้วยนะคะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือคู่ของคุณเนี่ย นะคะ สำคัญกว่าลูกๆค่ะ ควรหาเวลาหนุ่งหนิงกันบ้าง แล้วก็อยู่ร่วมกันด้วยความรักอันดื่มด่ำค่ะ แล้วก็พยายามแบ่งเบาภาระงานบ้าง อย่าดุด่าจู้จี้ ทำ ทำด้วยความรักที่จะทำนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำรักด้วยนะคะ แล้วก็อย่ากดขี่บังคับคู่ครองของเรา ถ้าเรายังมีปัญหาปัญหาต่างๆยังคาใจเนี่ยเราก็จะทะเลาะกันได้ทุกวันค่ะ และนอกจากนี้ต้องเคารพความเป็นส่วนตัวค่ะ ปฏิบัติต่อคู่ครองให้ดีกว่าการปฏิบัติต่อเพื่อนซี้ค่ะ แล้วก็อย่าเคืองถ้าอีกฝ่ายต้องการพื้นที่ส่วนตัวค่ะ แล้วก็บางทีผู้ชายก็ชอบดอกไม้เหมือนกันนะนะคะ แล้วสิ่งสำคัญเขาบอกว่าให้แยกใช้เงินคนละกระเป๋าค่ะ หัวใจที่สบายคือเป้าหมายสูงสุดค่ะ อันนี้ต้องต้องขอบอกอันนี้จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราอยู่กับใครแล้วรู้สึกสบายเนี่ย บางที การการเงินหรือหน้าที่การงานก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญค่ะ เอ่อ แล้วสิ่งสำคัญก็คือกับคู่ครองเนี่ยต้องไม่งกเรื่องเงินนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยเราเลือกได้เองทุกวัน เพราะว่าชีวิตนี้เรามีชีวิตเดียว ดังนั้นนะคะ ก็อย่าเป็นผู้เสียสละแบบจอมปลอมค่ะ หมายความว่าถ้าเราไม่อยากทำสิ่งใด ก็ไม่จำเป็นต้องเสียสละไปทุกๆเรื่องค่ะ แล้วก็หยุดพูดร้าย ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน แล้วก็คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย อืม ทั้งคู่ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นในกติกาเดียวกันค่ะ แล้วก็พยายามเอาใจเขามาสู่ใจเรา อันนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่อกันที่จะให้ยืดยาว แล้วไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ เมื่อ เอ่อ เราอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข มันก็มีกฎที่ว่าด้วยการแยกทางกันด้วยค่ะ บางทีเราอาจจะต้องฟังเสียงเตือนในตัวของเราค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอดทน แล้วสิ่งสำคัญก็คือการตบมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ดังค่ะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นเนี่ย เวลาชีวิตคู่เนี่ยมัน มันต้องอยู่ด้วยกันทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะต้องอดทนอยู่ฝ่ายเดียวค่ะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ สิ่งสำคัญก็คือต้องมีศีลธรรมจรรยาค่ะ ดังนั้นนะคะ เราไม่ควรที่จะนอกใจ คือไม่ควรทำเรื่องแย่ๆเพื่อหาเรื่องที่จะเลิกแยกทางกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ควรพูดจากันด้วย ด้วยสิ่งที่บางทีอะค่ะ เออ เราควรจบให้สวย หมายความว่าไม่ใช่เราผิดศีลเองก่อน เพื่อที่จะหาเรื่องแยกทางอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อย่าแค่คุยเรื่องเก่าๆเอามาคิดค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของเราถึงแม้จะแยกทางกันแล้วเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับลูกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีลูกอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยก็กันลูกให้ออกไปจาก เอ่อ สิ่งที่เราเป็น เป็นเรียกว่าเป็น เอ่อ ความแยกทางที่ลูกไม่ควรที่จะมา มา เอ่อ ใช่ เป็นเหตุผลที่เราจะต้องแยกทางอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วนอกจากนี้เขาพูดถึงกฎที่ว่าด้วยวงวานว่านเครือด้วยค่ะ ก็หมายความว่านะคะ เรายังมีญาติพี่น้องมีพ่อแม่ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คืออย่าตำหนิพ่อแม่ของเราเลยค่ะ แล้วก็อย่าปล่อยให้พ่อแม่ชักใยความรู้สึกของเราด้วยนะคะ แล้วก็ควรนึกถึงลูกก่อนนึกถึงตัวเราเองค่ะ ความขัดแย้งแตกแยกเนี่ยไม่เกิดประโยชน์อันใด ไม่ว่าอีกฝ่ายจะร้ายกับเราแค่ไหนก็อย่าร้ายตอบนะคะ บางทีคำพูดบางคำบางอย่างเราอาจจะต้องห้ามพูดค่ะ แล้วก็ไม่มีคำว่าไม่ว่างสำหรับคนที่เรารักนะคะ ลูกค่ะ บางทีเขาต้องทะเลาะกับเราเพื่อที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น ห <laughs> มายความว่า การที่อันนี้อันนี้เป็นกฎที่ดีนะคะ ลูกเขาเอ่อทะเลาะกับเราเนี่ยเพื่อเขาจะได้เติบโตค่ะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นนะคะ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ลูกอะค่ะ เขาอาจจะอยากเป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นเนี่ย เมื่อลูกเติบโตเติบโตแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำใจนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นที่ เอ่อ ใครจะต้องเหมือนเราด้วยนะคะ แล้วก็พี่น้องท้องเดียวกันก็ผิดใจกันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกว่า ยึดถืออะไรนะคะ แล้วก็พยายามปล่อยวางด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะ อันนี้เป็นกฎที่ว่าด้วยวงวานว่านเครือนะคะ แล้วกฎต่อไปก็จะเป็นกฎที่ว่าด้วยในเรื่องของน้ำมิตรค่ะ ก็คือเพื่อนนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเราอย่าตั้งกฎให้เพื่อนทำตามค่ะ เพื่อนซีที่เคยเป็นบางทีเพื่อนซีของเราเนี่ยนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกเหมือนกันค่ะ ต้องเลือกคบแต่เพื่อนที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วเพื่อนที่เรารู้สึกระแวงสงสัยในความสัมพันธ์ตลอดเวลา บางทีเราก็ต้องปล่อยวางลงค่ะ แล้วจะเป็นเพื่อนใครทั้งทีก็จงเป็นเพื่อนแท้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญมากๆก็คือต้องให้อภัยเพื่อนให้ได้ค่ะ ถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะต้อง เอ่อ เรียกว่าเลิกที่จะเป็นเพื่อนกับเขาก็ตาม เราก็ต้องให้อภัยเขาให้ได้ เพราะว่าการให้อภัยเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เพื่อตัวเราเองนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกเบาใจ แล้วก็อย่าแซง อย่าสร้างความอึดอัดใจให้กับเพื่อนของเราค่ะ แล้วก็คบเพื่อนที่รักความซื่อถือความสัตย์ค่ะ แล้วนอกจากนี้อย่าให้เพื่อนยืมเงินนะคะ ถ้าเราไม่พร้อมที่จะยกหนี้ให้ แล้วก็สิ่งสำคัญ ถ้าไม่ชอบหน้าแฟนเพื่อนก็อาจจะลำบากหน่อยค่ะ เราก็อาจจะต้องเห็นแก่เพื่อนให้มากค่ะ และสิ่งสำคัญก็คือ บางทีอะค่ะ มันเป็นไปได้ค่ะที่เราอาจจะไม่ชอบหน้าแฟนเพื่อน แต่ว่าเราก็ควรไม่ ไม่ควรที่จะไปต่อว่าแฟนของเพื่อนนะคะ กับเพื่อนเรานะคะ เพราะว่าการชี้นิ้วว่าคนอื่นเนี่ย สามนิ้วที่เหลือมันก็กลับมาชี้นิ้ว มาชี้ที่ตัวเราค่ะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือมิตรภาพมันเปลี่ยนแปลงได้ แล้วเราก็ควรรู้ว่าเมื่อไรควรสิ้นสุดมิตรภาพค่ะ เพราะว่าความขมขื่นใจเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ชีวิตใครดีขึ้น ดังนั้นนะคะ เมื่อมิตรภาพเปลี่ยนแปลงไปเราก็ต้องยอมรับค่ะ แล้วสุดท้ายค่ะ มันก็จะมีกฎที่ว่าด้วยผู้คนที่เราผ่านพบนะคะ เออ ผู้คนเนี่ยบอกว่าสำคัญกว่าข้าวของค่ะ การหมกหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกผิดเนี่ยมันเป็นความเห็นแก่ตัวนะคะ ดังนั้นนะคะ อืม สิ่งสำคัญก็คือเมื่อเราผ่านพบใครเนี่ยยิ่งให้เราก็ยิ่งได้ค่ะ แล้วก็จงมั่นใจว่าเรายังมีเพื่อนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราทุกข์ใจกับสิ่งอะไรก็ตามเนี่ย บางทีเราควรมีเพื่อนที่เราจะสามารถระบายสิ่งต่างๆได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอ่อมีเพื่อนเนี่ย เราควรที่จะให้เวลาซึ่งความรักเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับเวลาค่ะ อันนี้คือผู้เขียนเขาบอกเรา ซึ่งในกฎแต่ละข้อที่เขาเขียนมาเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะไปหาซื้อมาอ่านได้ เพราะอันนี้มันเป็นหนังสือที่เพิ่งวางขายค่ะ ก็อยากบอกว่า The Rule of Love ของ Richard Tampa เนี่ยก็เป็นกฎที่เรียกว่าถ้าพวกเราใส่ใจแล้วก็พวกเราสามารถเอามาใช้ได้ ดิฉันก็เชื่อว่านะคะคนก็จะหลงรักเราเช่นเดียวกันค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือ อีกเล่มหนึ่งที่อ่านง่ายค่ะ แล้วก็อ่านสนุกอ่านรวดเดียวนะคะ ดิฉันไม่ถึงกับรวดเดียวหรอกค่ะ เพราะว่าหนังสือมีความหนาพอสมควร ดิฉันอ่านสองวันจบ มี สองร้อยห้าสิบเจ็ด หน้านะคะ ก็ต้องขอบอกว่าเป็นหนังสือดีๆอีกเล่มหนึ่งที่ควรหาซื้อมาอ่านค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็ถ้าข้อมูลที่เรานำมาดีแล้วก็มีประโยชน์ก็ฝากคุณผู้ฟังช่วยกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ